สวัสดีครับผมกบนะครับ มื้อนี้ครับผมกลับมาบ้านเนาะแล้วก็ได้ไปหาพ่อเฒ่าจารย์มาครับ มื้อนี้ ผมจะเล่าความฝันของพ่อเฒ่าจารย์ให้ทุกคนได้ฟังครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เราฝัน901 905ครับแล้วก็601 605เลขออก06ครับ605มันออก609นะครับเนาะ ก็ถือว่าฝันได้เลข3ตัวครับแต่ว่า3ตัวไม่เข้าเข้าแค่2ตัวครับคือ06งวดนี้คือเราฝันแล้วครับฝันแล้ว ฝันเนี่ยผมเคยเล่าประมาณ3งวดที่แล้วถ้าจำไม่ผิดครับ3งวดที่แล้ว งวดนั้นเราฝันว่าเราจับกบครับ จับได้กบแล้วเลขมันออก652ซึ่ง พ่อเฒ่าจารย์ตีเลขคือ952เลขออก652ครับงวดนั้น3ตัว ตรงๆงวดนี้พ่อเฒ่าจารย์ฝันว่าได้จับกบอีกแล้วครับ หรือมันสิ รวยมาอีกออกตัวเก่าบ่ครับ อาจจะเป็นไปได้เด้ เราฝันต่องวดเลยครับฝันมาจับกบ ทั้งกบเป็น ทั้งกบตาย ทั้งกบเป็นตายคามือ ของฝันเราฝันว่า เราออกไปหว่านแหครับ ไปหว่านแห หว่านแหแล้ว ได้ปลาครับ ได้ปลา แล้วก็บอกว่า กินปลาน่ะดูแล้ว บ่อยาก เบื่อ เราก็เลยว่าโอ้ ไปหาจับกบดีกว่า เราก็เอาปลาครับ ใส่ในกระสัง เสียบไว้ข้างๆฝั่งห้วยแหละครับ เราก็ไปหาจับกบครับบัดนี้ จับกบนี่คือจับกบ ข้างฝั่งห้วยเลยเด้ ข้างฝั่งห้วยเลยคือจะเอามือนะครับเอามือแบบงุ้มเข้าไปเด้ข้างฝั่งห้วยงุ้มเข้าไปสินะครับ งุ้มเข้าไปเลยเพราะว่าเราบอกว่าเรากินปลามาเบื่อแล้ว ได้หลายแล้ว ก็เลยอยากกินกบบ้างในความฝัน แล้วก็งุ้มครับ มุดน้ำแน่ เล่นน้ำแน่เปียกหมดครับในความฝัน บัดพอจับไปบ่นี่ จับได้ปลา จับได้ปลาเนาะบ่นี่ปลามันหลายครับมันอยู่ข้างฝั่งห้วยบัดพอได้ปลาเราก็บอกว่าเราเบื่อปลาแล้วเราก็เอาปลาถิ่มครับ จับ อ้อมฝั่งห้วยเลย ได้แต่ปลาครับได้ปลาเยอะมากแต่ไม่เอาปลาสักตัวนะครับคือปล่อยปลาถิ่มออก ปล่อยปลาออกเลยจับได้ปลาแต่ว่าเอาปลาปล่อยเพราะว่าในใจอยากได้กบ หรือเลขปริศนาบ่จับได้ปลาแล้วก็ปล่อยปลา ปลาก็8ปล่อยก็0เนี่ย เนาะครับนี่ตีปริศนาอีกแล้ว แล้วก็บอกว่าเราหนหวยครับอยากกินกบเด้อยากได้กบเด้ บัดพ่อย่างกลับครับแล้วก็เบื่อเนาะแล้วก็ย่างกลับได้ตอนที่ขาไปก็คือ ริมเลาะริมข้างฝั่งห้วยไป บัดพ่อเมื่อยแล้วครับแล้วก็ขึ้นฝั่งย่างมาบัดนี้ ขึ้นฝั่งย่างมา แล้วก็เอามาเอากระสังครับกระสังปลาครับกับแหแล้วครับฟาดใส่บ่าครับย่างกลับ บัดพ่อย่างกลับครับบัดนี้ เราเห็นอยู่ในทุ่งนา ทุ่งนามันเหมือนกับปลาขอน เราก็เลยไปย่างไปลงอยู่แถวนั้นครับ วางแหวางกระสังปลาลง แล้วก็ฮือครับ ฮือพวกไอ้ตอผักบุ้งออก เห็นผงครับ บ่ฮู้ว่าผงปูหรือผงหยังสักอย่างครับแล้วก็ ตบเบิ่งเนาะมันปุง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 แล้วก็เอาเลยมือครับเอามือครับจกเลย ได้กบครับ กบตัวบักใหญ่หนึ่ง กบตัวบักใหญ่ กบเป็นๆนะครับ สงสัยคืออยากสิกินกบหลายครับ บีบกบจนตายครับตายคามือเลย เพราะว่า อีสานบ้านเฮาครับเวลาจับกบจะต้องหักขาเนาะหักขากบครับไม่ให้กบมันดิ้น แต่ในความฝันเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้หักขากบเลยคือจับกบแล้วก็บีบกบครับให้มันตาย นี่คือความฝันของพ่อเฒ่าจารย์ ไม่ใช่แค่กบแค่ตัวเดียวนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นจับได้กบตัวนึงแล้วเพิ่นก็บอกว่าย่านบ่อิ่มเดี๋ยวเอาอีกก่อน ก็เอาใส่กระสังครับรวมกับปลา จกอีกครับในอีกหูอื่น ได้กบอีกครับบัดนี้ กบไม่ได้กบตัวใหญ่ๆเลย ทั้งกบเป็นกบตายครับคามือเลย ทั้งเลือดติดมือทั้งเหม็นมือเลยเลือดเหม็นคาวนะ เราบอกว่าเราจกอยู่สักพักครับได้กบสักไอ้หลายตัวเติบแล้วก็พอครับบัดนี้ย่างกลับบ้านเลย ความฝันของพ่ออาจารย์ครับมีเท่านี้ มีเท่านี้ครับนี่คือความฝันของเราฝันว่าได้จับกบ ผมไม่แค่จับกบเลยจับได้ทั้งปลาแล้วก็ปล่อย จับได้ทั้งกบแล้วก็บีบให้มันตาย ตัวเลขมาตัวไหนน้อยเนาะ ส่วนตัวเลขครับอันนี้คือตัวเลขของพ่อเฒ่าจารย์ตีนะครับเด้อพ่อเฒ่าจารย์ตีเลขแค่ไม่กี่หางครับ แต่ว่าส่วนตัวเลขที่ว่าเป็นเลขปริศนานี่ก็คือ มันเคยออก652แต่หลักก็คือมันต้องมีนะครับ952 592นี่คือเป็นเลขปริศนา592 590 920นี่คือมันเป็นเลขมันเคยออกครับ พอได้ฝันเห็นกบนี่ส่วนใหญ่มันจะมา592 590 920นี่คือมันมักจะออกแบบนี้แหละ งวดนั้นเราตี952ครับมันออก652งวดนี้ตามปริศนาก็คือ592 590 920นี่คือเลขปริศนา ส่วนเลขของพระอาจารย์ตีครับ ฝันว่าอยากกินกบครับอันดับแรกปลาครับ จับปลา เพิ่นตีเลข108 108 708นี่แหละเพิ่นตี เพราะว่า จับก็7เนาะ ปล่อยก็0ปลาก็8เพิ่นก็เลยตี108 708ครับอันนี้คือพระอาจารย์ตีปลาก่อน มาตีกบครับอันนี้ ตีกบ พ่อเฒ่าจารย์เราก็ตีเลขแปลกๆเลยครับ เป็นตีเลข763แม่นบ่เด้อ763กับ463ครับ นี่คือเลขพ่ออาจารย์ตี763แม่ใส่ จับก็7กบเรา ต้องตีเป็น793เนี่ยเราตีเป็น763เพราะว่ามันใต้แล้ววะ มันใต้เราก็เลยตีเป็น63 763แล้วก็463คือมันใต้ ก็เลยใส่463ไม่ได้ใส่063นะเพิ่นว่า หรือพอได้ใส่ไปใส่063กันเลยใส่063ก็ได้ครับอาจจะเป็นไม่ได้เลย คือเลขมันจะมีอยู่2แบบนะครับเลขจะมีอยู่2แบบคือเลขปริศนาตามที่ว่า มันเป็นตำราแล้วมันเคยออกครับคือ592 590 920นี่คือตามตำรา แต่ว่าพ่ออาจารย์ตีครับอันนี้คือตีปลาคือ801 701โอแมน708 108นี่คือเลขปลา ส่วนเลขกบ พ่ออาจารย์ตีเป็น763กับ463หรือ063ครับอันนี้คือพ่ออาจารย์ตี แล้วก็ตีแค่บรรจักหางครับแต่ว่าเราก็ตีกับผมเนาะผมก็เลยตีเพิ่มเติม มีเท่านี้ครับ ถามว่ามักตัวไหนผมถามเลยว่าพ่อชอบตัวไหนมากที่สุดครับ เราบอกว่าเรามัก763จับก็7กบ มันตายเนาะมันก็6 3นี่คือเราอาจจะตีสัก3กำบ่ กำคามือบ่ เรามัก763ครับ ส่วนภายหลายคนตีเลขเป็นตัวอื่นก็ไม่ว่ากันครับแต่นี่คือเลขของพระอาจารย์ส่วนใหญ่ถ้าเราฝันว่าได้จับกบครับ มันมาจริงครับมาจริง อันนี้คือถ้าถามว่าเป็นเลขหลายตัวบ่ มันเป็นเลข หลายตัวเนาะเพราะว่าทั้งตามตำราทั้งตีเอา ถ้าว่าให้หลายๆคนตีเป็นเลขตัวอื่น กะบัวกันครับผม กะขออนุญาตดีครับมัน2 พฤษภาคม66ถูกเลขถูกหวยกับเลขพ่ออาจารย์